พีระพันธุ์ดักทางเรียกสสก้าวไกลหารือด้านพลังงานเพื่อประชาชนในระยะยาว พีระพันธุ์ชิงดักทางเรียกสสก้าวไกลเข้าพบหารือด้านพลังงานบอกเห็นตรงกันปมลดค่าพลังงานราคาถูกวางแผนช่วยแก้ปัญหาประชาชนในระยะยาวเตรียมตั้งคณะกรรมการกำกับดูแลลดค่าพลังงานคาดมีความชัดเจนลดราคาน้ำมันเบนซินในเดือนตุลาคม นี้ นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวภายหลังการหารือกับพรรคก้าวไกลถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาพลังงานว่าตนเองและตัวแทนพรรคก้าวไกลทั้ง3คนมีประเด็นและข้อห่วงใยที่ตรงกันซึ่งการหารือเป็นไปด้วยดีแต่มีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับแผน PPP การให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการะของรัฐต้องการให้มีการกระจายใช้เชื้อเพลิงอย่างสมดุลที่ทางพรรคก้าวไกลได้มีข้อเสนอแนะมาตนเองจึงขอให้พรรคก้าวไกลทำหนังสือเป็นข้อเสนอแนะกลับเข้ามาเพื่อให้เห็นข้อเสนอแนะอย่างชัดเจนและตนเองจะได้นำไปประกอบ การพิจารณา ส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาก๊าซธรรมชาติก๊าซนำเข้าก๊าซหุงต้มที่นำมาใช้ในครัวเรือนและก๊าซที่ผลิตไฟฟ้าควรจะมีการปรับแผนให้ประชาชนใช้ก๊าซที่มาจากอ่าวไทยมากขึ้นและได้ในราคาที่ถูกลงซึ่งตรงกับนโยบายของตนอยู่แล้วแต่ต้องใช้เวลาเพราะเพิ่งเข้ามาทำงานเพียง3สัปดาห์พร้อมย้ำว่านโยบายที่ทางพรรคก้าวไกลเสนอมาก็ตรงกันหมด นายพีระพันธุ์บอกอีกว่าภายหลังจากการหารือได้กล่าวเชิญพรรคก้าวไกลมาร่วมวงสัมภาษณ์แต่พรรคก้าวไกลปฏิเสธเนื่องจากติดภารกิจ เมื่อถามว่าหากไม่สามารถไปตอบกระทู้ที่สภาได้จะเชิญมาพูดคุยในลักษณะนี้ใช่หรือไม่ นายพีระพันธุ์กล่าวว่าหารือก็คือการหารือส่วนกระทู้ก็คือกระทู้แต่บางกระทู้เป็นการตั้งคำถามสดจึงไม่ทันได้ตั้งตัวและบางครั้งติดภารกิจที่นัดหมายไว้แล้วอาจทำให้ผู้ถามเสียเวลาถามคำถามและเข้าใจผิดว่าตนหลบเลี่ยงการตอบคำถาม ดังนั้นการนัดหารือในวันนี้เนื่องจากในวันที่จะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันพฤหัสที่ 28 กันยายนที่จะถึงนี้ตนเองติดภารกิจจึงกังวลว่าผู้ตั้งคำถามมองว่ามีเจตนาที่จะหลบเลี่ยงแต่เมื่อความเห็นทุกอย่างตรงกันแล้วผมจะต้องไปรอให้เขาถามในสภาทำไมนายพีระพันธุ์กล่าว นายพีระพันธุ์ระบุอีกว่าในที่ประชุมสภาตนเองตอบคำถามได้แค่คนเดียวแต่การเรียกมาหารือในลักษณะนี้ตนสามารถเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมหารือและตอบคำถามได้ด้วย ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าแต่ไม่ได้บอกว่าหลังจากนี้เรียกฝ่ายค้านเข้ามาเพื่อจะตอบคำถามจะเป็นลักษณะนี้ เมื่อถามว่าการปรับลดราคาน้ำมันในครั้งนี้มีการทำความเข้าใจกับพรรคก้าวไกลหรือไม่ถึงกรณีการใช้งบประมาณนายพีระพันธุ์ยืนยันว่าการปรับลดน้ำมันดีเซลในครั้งนี้ไม่ได้นำงบประมาณใดมาใช้ซึ่งพรรคก้าวไกลเข้าใจอายุแล้วเพียงแต่เป็นห่วงว่าจะมีมาตรการระยะยาวหรือไม่ซึ่งตนได้ชี้แจงไปว่านี่เป็นเพียงมาตรการเฉพาะหน้าภายใต้หลักเกณฑ์โครงสร้างปัจจุบันที่มีการใช้กันมานานมากแล้วและอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งสำคัญคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็แล้วแต่ต้องเป็นประโยชน์กับคนไทยทั้งประเทศ ส่วนเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการปรับลดราคาน้ำมันเบนซินนายพีระพันธุ์กล่าวว่าเรื่องนี้มีแนวทางที่เป็นไปได้อีกทั้งได้รับฟังรายงานจากกรมธุรกิจพลังงานแล้วทำความเข้าใจในหลายเรื่องซึ่งมองว่าบางเรื่องผิดตันกะแต่พยายามทำงานและประสานทำความเข้าใจกันให้ได้ โดยได้มอบนโยบายไปแล้วว่าให้คิดจากน้ำมันเบนซินเกรดต่ำที่สุดเป็นเกณฑ์ว่าจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากขึ้นเพราะผู้ใช้น้ำมันเบนซินไม่ได้มีแค่วินจักรยานยนต์รับจ้างแต่ยังมีประชาชนทั่วไปก็ใช้น้ำมันเบนซินด้วย แต่หากมีปัญหามากในเรื่องของหลักเกณฑ์ ตนเองก็ได้กำชับไปว่าเหตุใดจึงไม่เอาเกณฑ์ของผู้มีรายได้น้อยมาคิดเกณฑ์การลดราคาพลังงานตนเองจึงมอบโจทย์ไปในลักษณะนี้ นายพีระพันธุ์กล่าวอีกว่าขอให้มั่นใจว่ากรมธุรกิจพลังงานน่าจะหาแนวทางออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้ใช้น้ำมันเบนซินได้ ซึ่งคาดว่าเดือนตุลาคมนี้จะได้คำตอบและจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมากำกับดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะด้วยพร้อมยืนยันจะพยายามช่วยเหลือคนไทยให้ได้และจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เพื่อให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาตั้งแต่การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกยังดีกว่าไม่ได้คิดแค่มานั่งเฉย ฮ่าฮ่า ทั้งนี้นายพีระพันธุ์ระบุว่าการเดินทางเยือนกัมพูชาในวันที่ 28 กันยายนนี้ของนายกรัฐมนตรีจะไม่มีการหารือประเด็นพลังงานตนเองจึงไม่ได้เดินทางร่วมคณะด้วย อย่างไรก็ตามนายพีระพันธุ์ปฏิเสธตอบคำถามถึงกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยระบุว่าก็ผมพูดไปหมดแล้ว